สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคอสีขาวอันนี้ทั้งคอไปหมดแล้วนะครับ สีชมพูจริงๆก็มีเจ้าของแล้วหนึ่งตัวนะ เหลือหนึ่งตัวไว้ test ได้นะ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย สีพิเศษด้วยไง ใช่ไหมโปรโมชั่นล็อตแรกล็อตใหญ่เนี่ยสีขาวกับดำเนี่ย แต่จะมีเข้ามาอีกล็อตเดียวนะ แต่ว่ามันอาจจะสิบกว่าตัวเท่านั้นเอง ยังคง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะ ถ้าซื้อแล้วก็จอง ถ้าเห็นคลิปนี้ ยังให้ราคาอยู่นะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ล็อตต่อไปนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นเดือนหน้าแล้วนะครับ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะ เห็นคลิปนี้แล้วก็รีบสั่งซื้อรีบสั่งจองก็แล้วกันนะครับ เตียง จริงๆเราตั้งไว้ว่า two in one แต่จริงๆมัน three นะ เพราะว่ามันสามารถนวดได้ด้วยไง วางปกติเนี่ย นอนราบเนี่ยก็จะนวดได้ ขึ้นเหยียบได้เลยนะ อ่า ลูกค้าขึ้นนอนแล้วก็หมอเหยียบได้เลย เหยียบนวดได้เลยนะครับ เป็นนวดละหนึ่ง สระผมได้ สระผมสปาผมแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นฟังก์ชันที่สอง และฟังก์ชันที่สามจะนั่งล้างเท้า ขัดเท้า สปาเท้านะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่สามนะ จริงๆแล้วมันคือ three in one นะครับ เหมือนกาแฟเลย อ่า อ่ะ ก็โอเคนะ ใครสั่งซื้อภายในเดือนนี้ อ่ะ หรือรีบจองภายในเดือนนี้นะครับ ยังได้ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าเกิดเดือนหน้าของล็อตใหม่เข้ามาเนี่ย ด้วยความที่ต้นทุนมันสูงขึ้นจะเป็น สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย แล้วนะ โอเค บ๊ายบาย